ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 7-13 ตุลาคม 2567 ช่วงนี้มีโอกาสจะได้จับงานใหญ่งานสำคัญนะครับงานที่ต้องควบคุมดูแลให้ดีๆให้ใกล้ชิดไม่ใช่งานง่ายแน่ๆแต่คุณมีโอกาสจะมีความสำเร็จหรือทำได้นะครับค่อนข้างจะเป็นสัปดาห์แห่งความราบรื่นคล่องตัวไม่ค่อยมีอุปสรรคสักเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสดีๆเรื่องของงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นงานที่ถือว่าดีมีโอกาสสร้างเงินสร้างทองด้วยและเรื่องของการติดต่อการเจรจาการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ทำได้ดีมากการเป็นตัวกลางตัวเชื่อมเป็นตัวประสานงานต่างๆจะทำได้ดีก็เป็นช่วงที่ดีมีงานที่ถือว่าเป็นงานยากๆเข้ามาด้วยนะครับถ้าคุณอดทนหรือพร้อมลุยนะเอาจริงเอาจังก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับงานยากๆเผลอๆเป็นงานที่คนอื่นทำพังมาแล้วนะครับคุณต้องมาเป็นคนจัดการนะครับก็ไม่เป็นไรบอกตัวเองว่าอะไรก็ได้คุณพร้อมเสมอคุณทำได้แน่ๆก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับอย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นมากเกินไปนะครับอาจจะมีคำพูดอะไรที่ไม่ค่อยจะหวังดีเท่าไหร่พวกคำบูลลี่คำติฉินนินทาทั้งหลายล้วนแล้วแต่สร้างความกังวลความกลัวต่างๆอย่าหูเบานะครับอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆฟังหูไว้หูได้ยินอะไรมาอย่ามาใส่ใจมากเกินไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ถือว่าดีในเรื่องของการงานแน่นอนนะส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็ใช้ได้ไม่ขี้เหร่มีเกณฑ์จะลงทุนอะไรบางอย่างด้วยนะครับทำอะไรก็มีความสำเร็จแล้วก็เกิดได้รายได้ที่ดีเหมือนกันอาจจะมีพวกเบี้ยใบ้รายทางตามมาด้วยนะครับถ้ามีลงทุนอะไรไว้เช่นพวกเงินปันผลเงินค่าเช่าเงินส่วนแบ่งอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้เข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ใจดีด้วยนะก็อาจจะเอาเงินไปทำบุญทำทานนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงานแล้วก็แล้วกันแต่ก็อย่าใจดีจนเกินเหตุนะไม่ใช่ว่าเอะอะก็ช่วยช่วยช่วยแล้วก็ไม่เลือกเป็นเคสเคสไปนะครับบางเคสอาจจะทำให้คุณลำบากซะเองก็ได้นะครับก็เลือกหน่อยหรือช่วยเท่าที่เราไม่ลำบากซะเองช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าถ้าไปลงทุนอะไรเนี่ยอาจจะมีความเสียหายได้นะครับหรือถูกคนเอารัดเอาเปรียบมากเกินไปก็ไม่ดีส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะเป็นช่วงที่มีคนเข้ามานะครับก็อาจจะเจอกันในการทำงานนี่แหละแต่ก็ดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่บางทีก็ดูเฉยๆไปก็มีนะครับบางทีก็ดูคล่องเหลือเกินดูให้แน่ก่อนว่าคุณจะเจอคนลักษณะไหนกันแน่นะครับถ้าเป็นพวกคล่องๆหน่อยน่าจะดีส่วนเรื่องของคนมีคู่ช่วงนี้โอ้ไปกันได้ดีนะครับกับคู่ของคุณคู่ของคุณก็ค่อนข้างจะโอเคเลยแหละนะครับถือว่าใช้ได้ไม่มีอะไรต้องกังวลมากส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวลนะครับน่าจะมาจากเรื่องของงานนี่แหละแล้วก็อาจจะนอนดึกเกินไปนะครับต้องระวังอาจจะกระทบเรื่องของสุขภาพได้อาจจะมีโรคเรื้อรังที่เคยเป็นอยู่แล้วนะครับมารบกวนนะบริเวณขาซ้ายอาจจะมีปัญหาได้แล้วก็อย่าคิดมากเกินไปอย่ามาอาจจะทำให้เครียดนะครับอย่าด้อยค่าตัวเองจนเกินไปจะได้ไม่ทำให้เครียดกังวลจนเกินไปนอกนั้นโดยภาพรวมถือว่าแข็งแรงดีครับ